ค่ะวันนี้อยู่ที่บ้านนานครนายกนะคะ มาไหว้พระขอพรนะคะ ที่วัดจุฬาภรณ์ที่วัดนี้มีจุดเช็คอินธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ค่ะ เป็นซุ้มไม้ไผ่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ วัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองห้าห้าศูนย์ เนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงครบ ห้าสิบ พรรษา ภายในบริเวณวัดด้านใน ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ถือว่าร่มรื่นมากเลยค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะมีชุมชนได้จัดเป็นซุ้มโอท็อปอะค่ะ ขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะ ของชุมชนนะคะ แล้วก็ที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ มีโอกาสก็แวะมาท่องเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ